ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ BeeLamsingTV ครับดูวันนี้อ่ะพรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกกันเหมือนเดิมนะพี่ทีเด้ยก็วันนี้นะครับเรามาว่ากันถึงพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับที่เพิ่งจบ matchday ที่ สิบห้า ไปหมาดๆเลยโอ้โหล่อกันสามวันเลยครับทั้งตั้งแต่วันอังคาร วันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับการลงทำการแข่งขันในครั้งนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับเนื่องจากจ่าฝูงจบลงด้วยการเป็นของอาร์เซนอลนะครับพวกเขานั้นบุกไปที่เคนเวิร์ธโรดนะครับบ้านของลูตันทาวน์ซึ่งอาร์เซนอลเองนั้นก็เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อ สาม ครับซาดิสจริงโดยเฉพาะประตูในประตูชัยครับในนาทีที่ เก้าสิบ บวก เจ็ด จากเดคแคนไรส์นั่นเองนะครับเดคไรส์ก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยคว้าชัยครับแล้วก็เป็นแต้มที่ สามสิบหก ในฤดูกาลนี้ครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงตอนนี้นะฮะสำหรับไอ้ปืนใหญ่ต่อเนื่องครับสาม matchday ติดต่อกัน ขณะเดียวกันครับลิเวอร์พูลนั้นเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโชว์ร่องมรสุมครับก่อนที่จะเปิดให้กับเฟอร์จิลฟันไดเนี่ยทำประตูครับให้ลิเวอร์พูลบุกไปขึ้นนำนะครับแล้วก็เอาชนะทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ
คอยกระตุ้นลูกทีมอยู่นะครับสำหรับไวเดอร์
ลิเวอร์พูลก็เอาชนะได้ในเกมที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเปลี่ยนกุนซือนะครับเหล้าเก่าในขวดใหม่ครับนั่นก็คือคริสไวเดอร์
อืมโอ้โหเอาดาวินนูเนสไม่อยู่เอาละครับดาวิน
กลับมาทำทีมแทนที่ของพอลฮิกกินบอตแทมนะครับ
หน้าจอนี่มาแล้วนะครับ
แล้วประตูที่ สองศูนย์ เนี่ยลิเวอร์พูลได้จากการเปิดของดาวินนูนเยส
แล้วเอาคืนครับ
ไปให้กับ
ลูกนี้ไปต่อผู้สินไม่ว่าอะไรครับเรื่องที่บอล
ทางโดมินิกโซโบสไลยิงเข้าไปนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลนั้นเข้าวินครับ
ดาวินนูเนสเปิดมาคนเดียวแล้วครับสโมสรเป้าใส่ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
เหมือนกับกางเกงในเทสนะฮะ <laughs> สองประตูต่อศูนย์นะครับโอ้บางคนเนี่ยนะ
ว่าสองประตูต่อศูนย์ครับลูกนี้ต้องชมดาวินนูเนสนะครับ
บ่นครับบอกว่า
เสีย
มีเขาเรียกว่าเป็นการเปรียบเปยที่ผมว่าไม่ถูกต้องนะเขาบอกว่า
เร็วมากครับไป ดีบอยเสียบบอลคืนกลับมาครับจากส่งให้กับสโมสไลโอ้โหและประตูนี้ทำให้
ถ้าลองเปลี่ยนคนเปิดเนี่ยจาก โซโบสไลเนี่ยมาให้กับนูนมาเป็นนูนเยสและยิงอาจไม่เข้าก
เล่นของลิเวอร์พูลคลายความกด็ดันไปได้เยอะเลยนะครับ
ต้องบอกว่าถ้าเป็นโซโบสไลมันคงไม่สไลด์แบบนูนเยสแล้วก็ได้บอลกลับมานะครับ
แล้วก็ถือว่าสดใสแล้วครับกับการที่จะเก็บสามคะแนนในเกมนี้นะครับ
ก็ต้องบอกกันแบบนั้นนะฮะโอ้ไล่โบเกิลนะแอคเหลือเกินเป็นกองหลังภาษาอะไรครับไปเลี้ยงหลบกองหน้าเขาไม่มีใครเขาสอนกันนะครับไอ้สูตรแบบนี้
เป็นลูกที่สองของเขาในซีซั่นนี้ด้วยนะครับสำหรับสโมสไล โอ้โหนี่ ลงไปเจ็บด้วยไหมทำมือไปเช็ค
นำเสนอโดย Suzuki Triple Bonus Deal ดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บี แอล สยาม ดอท คอม ติดตามชมคลิปไฮไลท์พรีเมียร์ลีกได้ที่ YouTube บีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิเด้อ บรรยากาศแบบนี้ต้องไปกับของแท้เท่านั้น บีแหลมสิงห์จัดทริปครบ สิบ ปี ชมเกมใหญ่ลิเวอร์พูลล้างตาสเปอร์ วันที่ สองถึงแปด พฤษภาคมนี้ สนใจจองด่วน ไลน์ แอด บีแหลมสิงห์ บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี งานนี้เหมือนเดิม ดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์ ไปกันเยอะๆนะพี่ทิศเอ้ย <laughs> ขณะเดียวกันครับเรือใบสีฟ้าท่านผู้ชมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนเกมที่จะไปเยือนเฮียเลี้ยงวิลล่านะครับ เป๊ปกวาร์ดิโอลาแกพูดเลยแกบอกแกเสยผมเลยแกบอกว่า ตอนนี้หลังจากที่ไม่ชนะใครมาสามเกมนะฮะเสมอสามเกมรวดเนี่ยแกมองเลยนะว่าเฮ้ยงี้มันไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ กลิ่นอายของการเป็นแชมป์พรีเมียร์เนี่ยมันกลับมาอยู่ที่เขาอีกแล้วหนึ่งนะฮะมากลับมาอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าแพ้เลยแพ้กับแอสตันวิลล่าในเกมที่ต้องบอกว่าพอไม่มีโรดี้นะครับเกิดปัญหาเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยระบบแบบนี้แล้วที่สำคัญก็คือพอเป๊ปแพ้เนี่ย ในในในนัดนี้เนี่ยพวกเขายิงโอกาสยิงเพียงแค่ สองครั้งนะครับมันถือว่าน้อยมากเป็นลูกที่ double save ของทางมาร์ติเนสที่เซฟลูกของเออร์ลิง เบราท์ฮาลันด์นะครับทำให้ซิตี้ตอนนี้ตกไปอยู่ที่สี่นะครับหลังจากที่แพ้กับวิลล่าวิลล่าเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแทน ฝากฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่ผ่านสิบ matchday แรกเนี่ยสเปอร์อยู่บนหัวหาดนะครับสเปอร์แพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮมไปหนึ่งประตูต่อสองนำหนึ่งศูนย์
บอลยาวมา โลเมโรดักไปได้
แล้วก็แพ้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เข้าทางของทาง
ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตอนนี้สเปอร์เนี่ยแพ้ในบ้านของตัวเองถึงสามเกม
ทางอีกทีนึง อันนี้โอกี้ เล่นได้แล้วครับ ย้อนมาโอ้น้ำหนักน้ำหนักโอ้
ติดต่อกันนะครับก็เป็นครั้งแรกด้วยนับตั้งแต่เปลี่ยนสนามจากไวท์ฮาร์ทเลนมาเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม
ลงแต่บอลลงมาลูกนี้ ซ้ำได้เอานะครับเสียหายตรงฝั่งของสเปอร์
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ย
โอ้โหอุโดกี้
จดจำเอาไว้ก็คือ
สองหนึ่งที่เวสต์แฮมแซงครับ
สเปอร์เป็นลักษณะเดียวกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ
โอ้โห
สองทีมนี้เหมือนกัน
นี่เป็นจังหวะที่ไม่น่ามีอะไรแล้วครับแต่มี
ก็คือเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเป็นจ่าฝูงบุนเดสลีกาเรียกว่าสูสีในเวลาเดียวกันน่ะกับสเปอร์
โอ้โห ว่าวิคาริโอเอง
ทำไมเลเวอร์ยังอยู่ ก็เพราะว่าเลเวอร์คูเซ่นมันไม่มีใครเจ็บครับ ชุดเนี่ยยังสิบเอ็ดตัวจริงได้เหมือนเดิมในขณะเดียวกันสเปอร์เนี่ยโอ้โหทั้งเจ็บทั้งแบนหายไปครึ่งค่อนทีมแบบนี้นะครับอย่างน้อยๆเราจะเห็นเลยตั้งแต่แกนหลังไปจนถึงแนวรุกอย่างเจมส์แมดดิสันพอหายไปแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางเลเวอร์คูเซ่นยังคงยึดจ่าฝูงของบุนเดสลีกาได้ต่อไปเนี่ยนักบอลตัวหลักยังอยู่ฟลอเรียนเวียสโยนัสฮอฟมันนะครับวิกเตอร์โบดิเฟสรวมไปถึงอย่างโยนาธานทากานิชาก้านะครับเอเซเกียลบาลาซิออสรวมถึงแบ็กซ้ายขวาอย่างฟริมปงและกริโมกริมาลโดทุกคนยังอยู่หมดนะครับเพราะนั้น ก็ จะบอกว่าบางคนพูดคำว่าสเปอร์ก็จับทางได้หมดแล้วเนี่ยอย่าใช้คำนี้เลยฮะจริงๆแล้วเขาไม่มีทางเลือกในการเล่นและคุณภาพมันลดลงนะฮะคุณภาพมันลดลงจริงๆแล้วก็เลยแพ้ไปสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหา
จะโดนเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ
ในก่อนและหลังเกมในเรื่องของข่าวแต่พวกเขาก็เอาชนะเชลซีได้
ว่าราฮีมสเตอร์ลิงจะยิง ได้ ยี่สิบห้านัด
สองประตูต่อหนึ่งข่าวก่อนเกมก็คือเอริกเทนฮากตัดสินใจแบนผู้สื่อข่าวซึ่ง
ติดต่อกันนะครับเหมือนเป็นอาถรรพ์ออกมา
เราก็จะเห็นว่าน้อยนะฮะที่นานๆจะมีจะมีเหตุการณ์แบบนี้สักทีหนึ่งนะครับ
ของส่วนตัวของเขา เอาเลกิลอนเปิดสเตอร์ลิงครับ ออกมา
ก็แบนผู้สื่อข่าว
กานาโช
แล้วหลังจากเกมจบเนี่ยที่ยูไนเต็ดชนะได้
เปิดมาแล้วคราวนี้โค้งเป็นประตูจนได้ครับ
สองหนึ่งเนี่ย ก็กลายเป็นว่าทีมเนี่ยพร้อมที่จะ
ล้ำหน้าหรือเปล่าครับลูกนี้แต่ว่าสเปนฉลองไปก่อนแล้วครับ
เจรจากับคนที่จะเข้ามาซื้อผู้เล่นสามคนนี้
ก็พยายามจะ
นั่นก็คือตัวของราฟาเอลวาราน
แซงทางทีมแล้วก็มาอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านะครับช่วงสุดท้ายทำได้
จาดอนซานโช แล้วก็อีกคนก็คือกาเซมิโร่นะครับโอ้จริงเท็จประการใดต้องตามกันต่อนี่
แล้วก็ขยับขึ้นนำอีกครั้งนะครับ
Daily Mail
ทำคนเดียวสองประตูเลยนะครับแม็กโทมิเน่
รายงานมานะครับสำหรับสามผู้เล่นซึ่งถือว่าไปอยู่ที่ไหนก็ก็เป็น
เปิดไปเสาสองนะครับ
ตัวจริงได้สบายทั้งสามคนนะครับ
แมนยูทั้งนั้นนะครับที่รอของอยู่
และอีกทีมหนึ่งอีกคู่หนึ่งที่ น่าสนใจก็คือเอเวอร์ตันหลังจากที่พวกเขาโดนหักคะแนนกระจุยกระจายไปสิบแต้มนะครับพวกเขาสามารถคว้าชัยได้สำเร็จด้วยการไล่ถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์นิวคาสเซิลตัวเลือกน้อยลงทุกที
เอาแล้วเสียบอลเองครับโอ้โหโอกาสของเอเวอร์ตัน
นะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บติดโทษแบนยับเหมือนกันสำหรับนิวคาสเซิลก็ไม่ไม่ได้ด้อยไปกว่าทางฝั่งของสเปอร์เท่าไหร่นักนะครับ
แม็กนิวเปิดขึ้นมาครับแม็กนิวเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอาอีกแล้วครับโอ้โหครั้งที่สองของพรีเมียร์ลีกจังหวะพลาด
แล้วนัดต่อไปก็ต้องมาเจอกันอีกต่างหากสำหรับคู่นี้นะครับโอ้โหเอเวอร์ตันก็
แล้วดูไหลมาแม็กนิวยิงไม่โดนยังมีครับเรียบร้อยครับโอ้โห
เรียกว่าพอชนะนัดนี้แล้วหนีจากโซนตกชั้นได้สำเร็จนะครับ
พลาดสองครั้ง
ตารางคะแนนหลังจากจบ matchday ที่สิบห้าเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เฮสันโยกหลอก
อันดับที่หนึ่งเนี่ยยังเป็นอาร์เซนอล
แล้วให้มาเบโต้ตรงชี้ลงอยู่นะครับดังนั้นเล่นไปก่อนนะครับเบโต้มาคนเดียว
อยู่ที่สามสิบหกคะแนนครับ อันดับที่สองลิเวอร์พูล
เบโต้แหวกมาเบโต้ยิงลูกนี้สามศูนย์ครับ
สามสิบสี่คะแนน อันดับที่สามแอสตันวิลล่าสามสิบสองคะแนนนะครับแล้วก็อันดับที่สี่แมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่สามสิบคะแนนตอนล่างของตารางนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่อันดับสุดท้ายครับมีอยู่ห้าคะแนนนะครับเบอร์ลี่มีอยู่เจ็ดคะแนนและลูตันทาวน์ครับมีอยู่เก้าคะแนนด้วยกันนะครับโปรแกรมนัดต่อไปน่าดูสุดๆนะฮะ matchday คืนวันเสาร์นี้นะครับคริสตัลพาเลซพบกับลิเวอร์พูลครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ้าลิเวอร์พูลชนะก่อนเนี่ยนะครับจะขึ้นเป็นจ่าฝูงแล้วกดดันอาร์เซนอลซึ่งจะเล่นเที่ยงคืนครึ่งนะครับอาร์เซนอลกับวิลล่านี่น่าสนใจวิลล่าไม่แพ้ใครในบ้านตัวเองมาสิบสี่เกมนะฮะกำลังจะทำสถิติดีที่สุดตลอดกาลเท่ากับ ทีมที่เคยทำไว้เมื่อกว่าหนึ่งร้อยสิบเก้าปีที่แล้วนะครับ นัดล่าสุดที่วิลล่าแพ้ในบ้านก็คือแพ้อาร์เซนอลครับและนัดนี้ต้องเจอกับอาร์เซนอลด้วยโอ้โหมันจริงคู่นี้พลาดไม่ได้นะครับส่วนคู่เวลาสี่ทุ่มนะครับยูวูฟไม่มีวูฟเจอกับฟอเรสต์ครับไบรตันเจอกับเบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งจะไม่มีไบรอันเอมบูโมด้วยนะครับในนัดนี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับบอร์นมัธนะครับ แล้วก็ในวันอาทิตย์อีก สี่ คู่นะครับ ลูตันเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นโอกาสของซิตี้ครับที่จะกลับมานะครับ ฟูแล่มเจอกับเวสต์แฮม เอเวอร์ตันเจอกับเชลซี และอีกคู่นึงโอ้โหนี่ศึกของสองผู้ไม่สบายตัวเจ็บเพียบครับ สเปอร์นั้นจะพบกับนิวคาสเซิลครับ นี่คือเรื่องราวการเก็บตกนะครับจากโปรแกรมการแข่งขันนัดล่าสุดนัดที่ สิบห้า เชื่อว่าหลายคนคงจะลุ้นกันมันหยดแน่นะครับในสัปดาห์ต่อไปใน matchday ที่ สิบหก ตอนนี้แมตช์ใน เดือนธันวาคมในพรีเมียร์ลีกมีมากถึง หก นัดด้วยกันนะครับ จับตาดูครับมันทุกเกมแน่นอน แล้วอยากทราบเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกแบบนี้round up แบบนี้ ติดตามได้ที่นี่ครับ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกพี่ทิศเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ อย่าลืมนะครับซูซูกิฟาร์มเฮาส์สิงห์แล้วก็ไปเที่ยวกับบีนะ <laughs>